ใครทำล้มก็ต้องมาเอาขึ้นเองดิ ใครทำล้มก็มาเอาขึ้นเอง ไปเอาขึ้น ไปเอาขึ้นเดี๋ยวนี้นั่น ใครทำล้ม ไป เอาขึ้น ไม่ โอ้ต้องไปเอาขึ้นเอง ก็โอ้เป็นคนทำล้มเมื่อกี้นี่
โอ้ไม่ได้ทำหรอหลักฐานพยานเต็มเลย
โอ้แหละทำ เออ เกือบโดนหัวแม่นิด ไปเอาขึ้นดิ เอาขึ้นเอง ไม่ช่วย เอาขึ้นเร็ว ไปเอาขึ้น ถ้างั้นไปเอาใครก็ได้มาช่วยเอาขึ้นเร็วๆ ไปเร็ว ไปบอกแม่ไป ไปบอกแม่ ไป แม่มาเอาเก้าอี้ขึ้นให้โอ้หน่อยเร็ว ไปบอกแม่เอาเก้าอี้ขึ้นให้หน่อย เก้าอี้มันล้มเนี่ย เร็วเร็ว เร็ว ใครทำล้ม ไปเร็ว ไปบอกแม่เอาขึ้นให้โอ้หน่อย ไปเร็วๆ อ้อ ไปไหมล่ะ <laughs> ไปบอกแม่มาเอาขึ้นให้หน่อยนี่ เอาขึ้นได้ไหม เอาขึ้นนี่ เอาขึ้นเอง เออ ใครเป็นคนถีบล้มเมื่อกี้น่ะ ฮะ นี่เก้าอี้นี่ใครถีบล้ม โอ้เปล่า โอ้แหละ เห็นอยู่ โอ้ ดูแม่เอาขึ้นให้แล้ว เอา ย่านเก้าอี้ <laughs> ย่านเก้าอี้ เอาขึ้นแล้วนะ ขอบคุณครับแม่ด้วย เร็ว เออย่านเก้าอี้ โอ้ย โคตรเหนียง เข้าไปหามันทำไมล่ะ เดี๋ยวมันตอดแล้วเนี่ยนั่น โอ้ย เออ อิหยังอีกบัดนี้ <laughs> ไปเก็บ ไม่ สะดุ้งแล้ว ไปเอาอีก กินหยังบัด กินบักกันถิน